คุณคันไหมคะ
อะไรนะครับ
คันไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
ไม่คันเหรอ
ไม่คันครับ
เดี๋ยวดูดิหล่อเปล่า ยังหล่อเลยว่ะ <laughs> ไม่คันด้วยเหรอ
ครับ
เจอเนื้อคู่แล้ว <laughs> คุณผู้ชาย
ครับ
เมื่อสักครู่คุณบอกคุณไม่คัน
อันนี้คุณมาฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่าครับเนี่ย
ดูยังไงมาฉีดยาฆ่าแมลง
ก็คลุมหัวครอบไอ้โม่งมาด้วย
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันน่ะ มาตามหาเนื้อคู่ค่ะแล้วคุณบอกว่าคุณไม่คันฉันจะขอหันไป ดูดดื่มกับคุณ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
คุณใจเย็นๆครับ คุณพูดอะไรหันว่าอะไรมาดูดดื่มอะไรครับเนี่ย
ดูดดื่มบรรยากาศตอนที่เราไปหาอะไรทานกันที่ร้านอาหารคาเฟ่
เดี๋ยวเราเพิ่งเจอกันยังไม่รู้จักกันเลยจะไป ทานอาหารอะไรด้วยกันได้ยังไงล่ะครับคุณ
พูดไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ ถ้าอย่างนั้น เรา เปิด Google Map ดูอาหารกันเลยนะคะ
โอ้นี่อีงามไส้หันไปเถอะไม่ต้องพูดเยอะ
นับหนึ่ง นับสอง นับสามว้า
เฮ้ย
หล่อจังเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย
เอา เฮ้ ใครก็ไม่ใช่เนื้อคู่ทุกคนต่างวิ่งหนี
ช่วยด้วย
นางสาวดำดงก็พยายามวิ่งตาม เอา เฮ้ ไอ้หนูหลบก่อนแล้วหาที่บังก่อนหาที่ซ่อนตัวก่อน เอา เฮ้ ดูนี่ว่าอีดำดงจะตาม ทันหรือไม่จะเห็นไหมเอ่ย เอา เฮ้ มาแล้วครับโอ้โห ศรรามไปหลบอยู่ในรถนูนด้านนู้นนะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ตัว โอ๊ย ปล่อย ไอ้
มานี่ มาเป็นผัว ขอหนึ่งที
เอ๊ะ
ขอหอมหน่อย
หมูเด้งป่ะ
หมูเด้ง
อ้าวหมูเด้งเหรอ
หมูเด้ง
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมอะ เอากล้องมาแล้ว ถ่ายกับหมูเด้งหน่อย กล้องใหญ่กล้องใหญ่
อ้าว กูก็หนีได้เป็นได้ตายมายืนถ่ายรูปกัน อ้าว
ได้หมูเด้งปะเนี่ย
หมูเด้ง
ใช่เปล่า
ไม่ใช่เราชื่อดำดงไอ้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดู
ไม่ต้องหนีแล้วเธอคือเนื้อคู่ของฉันเพราะว่าท่านพญานาคราชบอกกับฉันว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนโดนตัวดำดงแล้วไม่ขันแสดงว่าผู้ชายคนนั้นคือเนื้อคู่ของฉัน
ไม่เหมือนหมูนี่
มึงหนีทำไมคะหนีทำไมก่อน
เอาแล้วหมูเด้งกับพิษบูเจอกันแล้ว
โอ้ ไปกัดตายนะกูบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอชื่อว่าดำดง
ใช่
ตกใจหมดเลยนะอยู่ดีมาวิ่งไล่ฉันบอกว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอ
ถูกต้อง
มันไม่จริง
มันเป็นเรื่องจริง
ใครจะไปเชื่อเนี่ยอยู่ดีมาบอกเป็นเนื้อคู่เป็นคุณศรรามมาเชื่อไหม
มั่ว ไม่เชื่อหรอก
แล้ว เอาแบบนี้แล้วกัน
เอาแบบไหน
เธออยากแต่งงานกับฉันไหม
อยากแต่งมาก
เดี๋ยวหลอกใช้เลย
หลอกใช่มึง
อะไรนะใครหลอกใช้อะไร
เฮ้ย
มึงต้องไม่ได้ยินกูกระซิบกัน
ได้ยินนะก็กูได้ยินอยู่เมื่อกี้เนี่ย
หูดีเหลือเกินนะ ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันเธอทำงานให้ฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
อือ ทำงานอะไร
รู้จักเขาสามร้อยยอดไหม
โอ้สนิทกัน
วิ่งตายแล้วสนิทกับเขาสามร้อยยอดเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเธอไปหาพานทองให้ฉัน พานทองแท้ที่เขาสามร้อยยอด
อือหือ พานทองใช่ไหม
พานทองที่เขาสามร้อยยอดนะ
ทองแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เธอ
นะ
ดีๆนะไปหาดูให้ดีนะ
แน่นอน
เดี๋ยวไปซื้อมาแล้วขายไม่ได้จะยุ่งนะเข้าใจไหม
นะ จะเอามาขายทำไมในเมื่อเราจะเอามาลองเลือดนี่
ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นเธอไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดมาให้ฉัน
กูรู้
ถ้าหากว่าเธอทำได้ภายในสามวัน นี่ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วย
นะนะ
แล้วบอกพวกฮะ
นะผมจะบอกอะไรให้
ว่า
ไอ้นั่นเก็บของขึ้นหลังรถมันหมดแล้วนะ
เอาไปเก็บให้
ไว้ใจไม่ได้
เก็บผล
ชอบเอาไปขายตอนพระบิณฑบาตเนี่ย
ตกลงไหม
ตกลง
ถ้างั้นเธอรีบไปเลย
โอเค
สามวัน
อืม
มึงไปไม่มันไปง่ายจังไปไปไป
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไรก็ว่าเดียว จะไปไหน
เอ้าก็เขาใช้มึงแล้วมึงก็ไปดิ
พวกเธอยังไปไม่ได้ตราบใดที่พวกเธอน่ะยังไม่ทำสัญญากับฉัน
เพราะอะไร สัญญาอะไรวะ
สัญญาอะไรเรา
สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร
โถไม่ต้องทำสัญญาหรอก
คำสาบานที่จะทำในสัญญานี้
ฉันเป็นเจ้า
ถ้าเกิดใครผิดคำสัญญาหรือสาบาน บุคคลนั้น จะต้องถูกลงโทษจากฟ้าดิน
นี่มึงเล่นมึงเล่นเรื่องอะไรอีดง
ปวก ปวกจะสร้างรังที่นิ้วโป้งขวาของท่าน
พูดไปเรื่อย
อะไร
ฉันไม่ต้องทำสัญญาอะไรทั้งนั้นฉันเป็นเจ้าเธอจะไปไหน
ต้องทำ ต้องทำฉันจะไปเอาใบสัญญา ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ฮะ ไปเอาที่ไหนใบสัญญา
ฉันจะไปเอาที่พระท่านพญานาคราช
พญานาคมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
จะขอหวยสักหน่อย
ไม่ต้องขอหวย พระพญานาคราชน่ะไม่ให้หวยใครทั้งนั้น นอกจากฉันคนเดียวฉันน่ะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านจากการถูกหวยของท่านพญานาคราช
โอ๊ย มึงจะทำก็ทำเลย
พูดจริงเหรอ
จริง
เอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโหนกระแสหน่อยนะ
ส่งเดชส่งเด้า
ว่าหัวหน้า
ฮะ
ว่าใคร
อะไร
เมื่อกี้พูดว่าอะไรบ่นอะไรงอมแงมพูด
พูดถึงเธอน่ะเขาจะเอาฉันไปออกทำไมล่ะเออ
ก็เธอบอกว่าเธอถูกหวยเป็นร้อยล้านพันล้านมันเป็นไปได้ยังไง
ร้อยล้านพันล้านน่ะฉันหมายถึงว่าตำลึง
โอ้โห คิดไปซะนั่น นี่มึงทำสัญญาสักทีเหอะไป
ทำสัญญาอะไรฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นฉันเป็นเจ้าฉันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วถ้า
ถ้าเกิดไม่ทำฉันไม่ไป
ขอเดชะฝ่าบาท เมื่อฝ่าบาทไม่ยอมทำมันก็ไม่ยอมไปเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราต้องเขียนสัญญาก่อนหลังจากที่เขียนสัญญาแล้วไปได้พานทองมาไงหลังจากนั้นเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งเพื่อช่วยให้สัญญาหายจากการเป็นม้าไงฝ่าบาท
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว
มาเกียรติสัญญา
โอ้ย
ไป
เถียงกู ไปเขียนก็เขียนไป
แน่
ไปทำไง
ไม่ต้องเขียนสัญญา
แล้วมันใช้วิธีไหนแล้ว
เอาไง
เพราะว่าพญานาคเขียนไว้หมดเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดฉันเอาพานทองมาได้เธอจะต้องแต่งงานกับฉัน
เอา แล้วฉันต้องทำยังไง
และฉันต้องการนำเลือดของเธอน่ะมาเป็นพยาน
เดี๋ยว
แค่ปลายนิ้วปลายนิ้วเหมือนเหมือนตรวจเหมือนตรวจสุขภาพ
ทำให้ดูก่อน
เหมือนตรวจสุขภาพรายปีมา
ไม่เอา
เร็วฉันจะหา
ฉันไม่เคยตรวจสุขภาพ
ยอม ยอมเธอะ
นิดเดียว
ทีเดียว
ไม่เอาทำให้ดูก่อนสิ
มึงจับเลย มึงจับ
เอาแขนมานี่แล้วยอมมันไป
ถ้าเกิดไม่ทำฉันไม่ไป
เอานิ้วไหนอะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรฝ่าบาท
ดูดิหนังเหนียวนี่
เฮ้ย
มีดไม่เข้าด้วยไม่มีเลือดเลยสักหยด
สุดยอด
จะเข้าได้ไงอ่ะ
ทำไมอะ
อีนั่นเขาเฉือนผม
อ้าว
วีบ้าเฉือนเขานู่น
อ้าวทำเอง
ไม่เอา เฮ้ย
อุ้ยไวมากเลย อุ้ยเลือดไหลเร็วเร็วเข้าโอ้
อย่ามีเรื่องกับจอมยุทธ และนี่คือจอมยุทธเด
ไป
แต่ละมือแต่ละเด
อีนี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
ช่วงงานหยุดเนี่ยเขาเล่น TikTok ใช่ไหม เอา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 แต่ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนก็ได้ นั่นแหละว้าว
โอ้
นี่เลย
สัญญาอะไรต้องใช้เลือดด้วย
มึงด้วย
เคยเจอเคยเจอ
เสียวจังเลยอ่ะ
โอ้ยแตะเธอ
เอานิ้วอะไรนิ้วอะไร
มึงอ่ะ เอานิ้วโป้งกันมา
นิ้วนิ้วโป้งไม่เอา
นิ้วโป้งนิ้วชี้ไปแล้ว
อ่านิ้วก้อยนิ้วก้อย
เอานิ้วก้อย
ฮะ มึงทำอะไรอ่ะ
ก็อีนั่นเขาเฉือนนึกว่านิ้วก้อยมั้ง ไปไปจอน
อืมนั่นมันนิ้วกุ้ย
นึกว่าหน่อไม้ฝรั่ง อะไรอะพี่
เอาเลย
บีบหน่อยตีเบาหวานไม่ใช่เหรอ
เลือดเหนียวเหรอ
เลือดเลือดเอาเลือดเอาเลือดไปใส่เร็ว
โอ้ แหม ได้แล้วก็ไม่ยอมแบ่งกันเลยนะคุณเชียงอ่ะ
และอีกสามวันเจอกัน
ทำไม่ได้แล้วกันถ้าทำได้ฉันแต่งงานด้วย
ตกลง
ทำสัญญาด้วย
โอ้ เย้